เคสนี้นะครับพี่ส้มผู้หญิงอายุ 55 ปีนะครับบินมาจากสหรัฐอเมริกาทำผ่าตัดดึงหน้า 5 วัน แล้วขึ้นเวทีเป็น speaker ได้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงบ้าง ก็อายุ 55 ปีที่ผ่านมาก็เสริมจมูกนี้ไปบ้างนะครับสกินแคร์อะไรก็ใช้ตามปกติ แต่ว่าไม่ได้ทำเครื่องอะไรเท่าไหร่นะครับถ้าเรามาวิเคราะห์ตรงใบหน้าเนี่ยเราก็จะพบว่าใบหน้าสองข้างเนี่ยซ้ายขวาไม่เท่ากัน ถ้าเรามองไปปุ๊บก็จะเห็นเลย คิ้วไม่เท่ากัน ตรงพื้นที่ใต้คิ้วไม่เท่ากัน ชั้นตาไม่เท่ากันเนาะพวกกระดูกโหนกแก้มเนี้ยก็จะต่างกัน พี่ก็เป็นคนมีแก้มหน่อย ก็จะเห็นตัวร่องแก้มร่องน้ำหมากอะไรไอ้ตรงแก้มย้อยนี้ก็เริ่มมีบ้างก็พูดคุยกันก็คิดว่าการทำผ่าตัดเนี่ยน่าจะต้องทำทั้งหมด ในตอนแรกเองพี่ก็คิดว่าปัญหาส่วนใหญ่มันอยู่แถวๆตรง upper face นะครับหน้าส่วนบนก็บอกเออถ้าเขาทำแค่ข้างบนตรงนี้น่าจะพอมั้ง temporal lift เนาะก็พอตรวจเสร็จบอกเออทำพอได้แหละ temporal lift มันดูกระชับขึ้น แต่ว่าอีตรงที่ห้อยตรงเนี้ยบางทีมันก็จะรู้สึกว่าแบบมันไม่ balance กันนะฮะก็เลย discuss กับพี่เขาว่าถ้าเราทำเป็น full face lift น่าจะตอบโจทย์มากกว่า น่าจะได้ความอ่อนเยาว์ที่ดู harmony กันมันไปด้วยกันทั้งหมดเลยทำเป็น full face lift ไปนะครับทำเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องบอกว่าฟื้นตัวเร็วมากนะครับวันที่ 5 ที่เราตัดไหมก็คือวันที่พี่ต้องขึ้น stage เลย ก็พี่ก็ขึ้นไปด้วยความมั่นใจ แล้วก็พี่ก็ขอบคุณมากที่แบบเราช่วยดูแลเป็นอย่างดีนะฮะ